รือ1 ปีนะครับ น้องเมย์รู้สึกเล่นแบดตั้งแต่อายุกี่ขวบก็ไม่รู้นะ 5-6 ขวบ ทุกคนจะต้องสร้างความเคยชินความเรียนรู้กำลังกล้ามเนื้อทำให้พัฒนาการซื้อขายได้เหมาะสมกับตัวได้อย่างรวดเร็ว นั่นนะคือหลักของวินัยนะครับ และการลงทุนโดยไม่มีวินัยมักจะจบด้วย ภาวะขาดทุนนั่นเอง ก็เหมือนกับหนูติดกรง ซึ่งไม่มีใครอยากเป็นนะครับ และความสัมพันธ์ระหว่าง วินัยนั้นก็จะทำให้เรา พัฒนาไปสู่นักลงทุนที่ ชาญฉลาดและทำกำไรได้ ฉะนั้นไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆ แต่เรากล้าพูดว่าถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่ถูกหลัก ท่านจะต้องถูกมากกว่าผิด ลงทุน10 ครั้ง ท่านควรจะผิด ได้ไม่เกิน5 ครั้ง ถ้าผิดมากกว่า5ท่านต้องอย่าเพิ่งลงทุน นะครับ